สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้ามื้อนี้นะครับ สวัสดี FC นะครับพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนะครับ มาฟังคลิปนะครับ มาติดตามนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ตอนเช้าวันนี้นะครับก็ สิมาพูดมาเว้าคือเก่านะครับ มาให้กำลังใจ นะครับสำหรับน้องฮักแพง นะครับ ของพ่อพ่อแม่แม่นะครับ สำหรับงานเมื่อคืนนะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับ พี่น้องก็ล้นหลามคือเก่านะครับ ไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็แสดงที่นะครับ จังหวัดบ้านเกิดนะครับ ของน้องฮักแพง นะครับผม บ้านเมืองบัวตำบลเมืองบัวเกษตรวิสัยนะครับ101นะครับ วันนี้นะครับ แสดง อยู่จังหวัดบ้านเกิดนะครับ ของอีหล่าฮักแพงนะครับ พี่น้องนะครับชาวร้อยเอ็ดหรือชาวใกล้เคียงนะครับก็ไปให้กำลังใจนะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ได้เลยนะครับ น่าจะเป็นงาน นะครับ เป็นงานเก็บบัตร ที่เก่านะงานวัดงานบุญนั่นแหละครับ แต่ว่า เนาะคู่มือนี่เพิ่งก็ส่วนมากก็เก็บบัตรนะครับ ก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ ก็100 120 104แล้วแต่นะครับ แล้วแต่งานนะครับ ผม ก็น่าจะประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็พี่น้องร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องใกล้เคียงนะครับ กลับไปให้กำลังใจนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะครับ ลูกหลานของ ชาวร้อยเอ็ดนะครับก็ไปเบิ่งพัฒนาการนะครับ ไปเบิ่ง การพัฒนานะครับของน้อง นะครับว่า เป็นจังใดนะครับ เพราะว่าน้องก็มีการพัฒนานะครับ มีการฝึกทุกมื้อนะครับ ผม ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่น้องขยันเรียนขยันฝึกขยันซ้อมนะครับ อยากให้พ่อแม่นะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจน้องเยอะๆนะครับ ก็เฮ็ดจังใดกับลูกหลานบ้านเฮานะครับ สืบสานวัฒนธรรมนะครับ ของอีสาน นะครับ ก็ซอยกันดูแลซอยกันแนะนำซอยกันสนับสนุนนะครับ ผม สำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะครับ และทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ผม ก็ นะครับ น้องก็ถือว่า มาอยู่กับสาวน้อยนะครับ3 เดือนแล้วนะครับ3 เดือนกับอีกหลายๆวันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับที่ขึ้นเวทีนะครับ ได้ขึ้นเวทีวันแรกที่นะครับ ที่สมุทรปราการไอ้ที่สมุทรสาครนะครับ ที่สมุทรสาครนะครับ น้องไปขึ้นเวที วันแรกนะครับ อยู่ สมุทรสาครนะครับ อยู่วัด ผมก็ลืมนะครับ วัด มันหลายวัดเนาะวัดดังๆนะครับวัดที่ยังดังสมุทรสาครนะครับเป็นวันแรกนะครับจนถึงวันนี้นะครับก็3 เดือน นิดๆนะครับ ก็ถือว่านะครับน้องมีพัฒนาการ นะครับ ที่ดีขึ้นนะครับ มี การเรียนรู้นะครับกับ หลายเพลงหลายกลอนลำนะครับมีโชว์ตลอดนะครับทุกวันนี้ก็เป็นโชว์ใหญ่นะครับ เป็นโชว์ที่ใหญ่นะครับ โชว์เพลงวัด โชว์เพลงบึงนครพนมนะครับเป็นเพลงที่ โชว์วัฒนธรรมนะครับก็ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับ แล้วก็ นะครับน้อง นะครับกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในระยะเวลาที่น้องเข้ามา คือ มันเยอะนะครับเยอะมากๆนะครับ ปัญหาต่างๆนะครับเรื่องประเด็นดราม่าอะไรต่างๆนะครับ ที่เข้ามาหาน้องนะครับแต่ ทุกๆเรื่องนะครับที่เข้ามานั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้องนะครับน้องก็ทำงานของน้องนะครับ น้องก็ ฝึกร้องฝึกรำนะครับ ของน้องนะครับทั้งๆที่น้องบ่ได้สร้างขึ้นนะครับ น้องบ่ได้เป็นคนที่มาสร้างประเด็นต่างๆนะครับ แต่นะครับหลายๆ อันนั้นนะครับเพิ่นเอามาเห็นประเด็นนะครับ มันก็เลยนะครับเป็นเรื่องที่นะครับ จงว่าไปเกี่ยวกับน้องนะครับ แต่น้องก็ผ่านมาได้นะครับ น้องก็ยังยืนหยัดได้นะครับ ยังมีกำลังใจนะครับยังแข็งแกร่งนะครับทางด้านจิตใจนะครับยังยิ้มยังหัวเราะนะครับยังพูดคุย ได้อย่างสบายใจนะครับอย่างที่น้องเคยพูดนะครับก็ปล่อยผ่านไปมันเหมือนอากาศนะครับ แต่ลึกๆนั้นเราไม่รู้นะครับว่าน้อง คิดยังไงนะครับในจิตใจที่แท้จริงนะครับ ว่าน้องมีความ อ่อนไหวบ้างไหมนะครับมันก็ต้องมีนะผมเพราะว่ามันต้องมีนะครับ เพราะว่าคนเฮานะครับทุกคนบ่ว่าสิเข้มแข็งส่ำใด นะครับเมื่อเจอปัญหาเข้ามาหลายๆเนี่ย มันก็ต้องมีแน่นะครับ แต่ว่า ผู้ใดนะครับสิอยู่กับมันได้อยู่กับมันให้ได้นะครับ อันนี้นะครับ กะเฮานะครับซึ่งเป็น FC นะครับ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะครับได้แต่บอกว่าให้สู้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก้าวข้ามไปให้ได้นะครับแล้ว จะเจอสิ่งดีๆนะครับ เข้ามาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเฮานะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ทุกคนนะครับ ก็คอยเป็นกำลังใจนะครับ คอยส่งกำลังใจให้นะครับ คอยบอกคอยสอนในสิ่งที่ดีๆนะครับ คอย support นะครับ ในสิ่งของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาลัยนะครับ ที่พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ได้ส่งไปให้นะครับ อันนี้เชื่อเหลือเกินนะครับ น้องนะครับ จะประสบผลจะสำเร็จแน่นอนนะครับ ถ้าน้องยืนอย่างแข็งแกร่งนะครับ ยืนอย่างแข็งแกร่ง ยึดหลักนะครับ คิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมานะครับ รักงาน รักองค์กรนะครับ รักทุกคน รักผู้บริหารนะครับ ผู้ให้โอกาสนะครับ รัก FC ให้มากๆนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับ ดังคำวัดโจเคยพูดไว้นะครับ คุณจะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ น้องฮักแพงนะครับ ไม่ต้องท้อถอยนะครับ และทีมงานสาวน้อยนะครับ หรือชาว เอ้ย <laughs> หรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็เหลืออีกกี่เดือนครับเนี่ย ก็จะเปิดวงนะครับ พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหานะครับ 4 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ขอให้ลาสู้นะครับ สู้นะครับ ให้ถึงฝันนะครับ อย่าไว้หวั่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สู้ให้ถึงฝันนะครับ อย่าไว้หวั่นในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จงมองไปข้างหน้านะครับ แล้วก้าวเดินไปให้ถึงนะครับ จงมองไปข้างหน้าแล้วก้าวเดินไปให้ถึงนะครับ ทำดีคิดดีสิ่งดีๆจะตามมานะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ครับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับ FC น้องฮักแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สนับสนุนองค์กรไปด้วยกัน สนับสนุนศิลปินไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ แล้วก็มากดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณครับผม